โอ้โห ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆ ทีมที่เล่นดีก็เล่นดีเหลือเกิน จะเอาแชมป์กันตั้งแต่ตอนนี้เลยทีเดียว ทีมที่เหมือนจะไม่ดีอ้าวกลับมาได้ซะแล้ว ส่วนทีมที่ฟอร์มแรงดูมีลุ้นแชมป์ดันไปแพ้ แล้วก็มีอีกหลายเหตุการณ์ที่ต้องพูดถึงกันเลยทีเดียว ไอ้ผลการแข่งขันเนี่ยมันเป็นเรื่องรองไปดูกันหน่อยว่ามีอะไรที่ต้องพูดมาเริ่มกันที่คู่นี้เลยไบรตันนะแพ้คาบ้านให้กับเอเวอร์ตันไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งจากจุดโทษของอิลมานอินดีไอแม่ เก่งแต่กับพวกกูพวกมึงเนี่ยกลับมาเล่นในบ้านแพ้เอเวอร์ตันซะอย่างนั้น ไอ้รูปเกมเนี่ยมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่จังหวะนี้ดีกว่าอินดีไอเนี่ยยิงจุดโทษเข้าไปแล้วก็วิ่งดีใจเป็นท่านกต่อหน้าแฟนบอลของเจ้าบ้าน เป็นท่านกนะ กรรมการให้ใบเหลือง ดีใจเป็นท่านกต่อหน้าแฟนบอลเจ้าบ้าน มันยั่วยุตรงไหนวะ หรือว่าแฟนบอลไบรตันเขาเป็นไก่วะ อ๋อเขาเป็นไก่เขาก็เลยไม่ชอบเอ้ยมึงดีใจท่านกใส่กูพวกกูเป็นไก่กูไม่โอเคมันยั่วยุเกินไปกรรมการก็เลยให้ใบเหลือง นี่ดีใจเป็นท่านกนี่มันมันออกออกทางยั่วยุไปแล้วเหรอ หรือยังไงวะเฮ้ย เออถ้าดีใจแบบโหสะใจวิ่งไปชูมือนู่นนี่นั่นอืมมันพอเข้าใจได้แต่วิ่งดีใจผ่านหน้ากองเชียร์เจ้าบ้านเป็นท่านก โดนใบเหลืองโอ้โห โอ้ my god ส่วนคู่ถัดมาวูฟแฮมตันแพ้คาบ้านให้กับอาร์เซนอลไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งจากประตูชัยของคาฟิโอลี่ แต่เรื่องฟอร์มการเล่นเรื่องอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราไม่พูดถึงขอพูดถึงจังหวะใบแดงแรกของเกมนี้ดีกว่านาทีที่สี่สิบสาม ไมค์ลูอิสเกลลี่ดาวรุ่งของอาร์เซนอล ก็ตัดเกมธรรมดานะเกี่ยวขาไม่ให้ทางฝั่งของผู้เล่นวูฟเนี่ยสวนกลับเร็วได้ ไม่ได้รุนแรงอะไรไม่ได้เป็นตัวสุดท้ายอะไรขนาดนั้นแต่ไมเคิลโอลิเวอร์ให้ใบแดงเอ้า มันมันแรงตรงไหนวะถามจริง ฮะ มันแรงยังไงเนี่ยแค่เอาขาไปเกี่ยวแล้วก็ล้มเออมันไม่ได้ชักศอกไม่ได้ดึงไม่ได้เสียบอะไรจนน่าเกลียด ชูใบแดงให้เขาเฉยเลย งงกับมาตรฐานผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกจริงๆนะ ไม่อยู่กับร่องกับรอยทุกสัปดาห์งงมากให้ใบแดงได้ยังไงจังหวะนี้ส่วนคู่นี้ลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ถล่มอิปสวิชทาวน์ไปเละเทะเลย สี่หนึ่ง เล่นโคตรดีเล่นโคตรดุเล่นโคตรมันนี่สิว่าที่แชมป์พรีเมียร์ลีกรูปเกมเนี่ยมันขาดอยู่แล้วแต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ วาตารุเอนโดโดนโอ้โหต้องบอกว่าอะไรเกือบจะโดนถีบยอดหน้าเอาอย่างนี้ดีกว่าพากเขาให้ล้มหงายท้องไปเลยบอกโหเห็นครั้งแรกตกใจมากเฮ้ยทำไมมึงเข้าบอลแรงขนาดนั้นวะบอลมันก็ไม่ได้สูงหาเหวอะไรที่มึงจะกระโดดไปแบบนั้นเลยนะแต่มึงก็กระโดดเอาเท้านำเอาเข่ากระแทกเข้าไปเต็มหน้าอกเลยแต่ใบเหลืองครับ ใช่ครับทุกคนเห็นเห็นไม่ผิดครับกรรมการชูใบเหลือง วี อาร์ ไม่เช็คไม่รุนแรง แต่คู่อาร์เซนอลแค่เกี่ยวขาตัดเกมมึงให้ใบแดงคืออะไรพรีเมียร์ลีกถามจริงกรรมการพวกมึงเป็นอะไรมาตรฐานอยู่ตรงไหน ห้อง วี เอ อาร์ มีทำไมเข้าแรงขนาดนี้ทานโทษนะอย่าว่ากันนี้เลยถ้าเป็นคาเซมิโร่กูว่าแดงไปแล้วทางด้านคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ของพรีเมียร์ลีกนะ เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่กลับมาแล้วโอ้โหเอาชนะเชลซีไปได้สามประตูต่อหนึ่ง จังหวะเสียประตูแรกของซิตี้เนี่ยมันก็น่าพูดถึงแต่จังหวะนี้ของเชลซีน่าพูดถึงมากกว่าเยอะประโยคเด็ดเลยที่พี่อ้นฝากเอาไว้ คุณมีซานเชสของคุณผมก็มีโอนาน่าของผมเราพวกเดียวกัน <laughs> ปวดหัวเนาะมีผู้รักษาประตูแบบเนี้ย โรเบิร์ตซานเชสออกไปหาพระแสงของเงาอะไรครับถามจริงฮะ เออร์ลิงฮาแลนด์อยู่ริมเส้นฝั่งขวา พื้นที่ไม่ได้อันตรายในการทำประตูเลยแล้วไม่ได้วิ่งมาคนเดียวด้วย มีเพื่อนเกมรับวิ่งตามอีกสองคน พอมึงออกไปอย่างนั้นประตูมันก็โล่งๆแล้วฮาแลนด์มันเป็นใครฮาแลนด์มันคมจะตายเออมันก็ตักข้ามหัวเข้าไปง่ายๆเลยสิ มันควรเสียไหมฮะลูกเนี้ยไม่ควร ไม่ควรที่จะวิ่งออกมาเลยซะด้วยซ้ำเกมรับอยู่กันเต็มไปหมดเลย อยู่กัน หกเจ็ด คนถ้ามึงวิ่งออกมาอย่างเงี้ยเขาก็ช่วยไม่ได้นะโรเบิร์ตซันเชส มึงไปติดเชื้ออังเดโอนาน่ามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหปวดหัวแทนเด็กสิงห์บูเชลซีจริงๆว่ะสรุปสุดท้ายพอผลมันเป็นแบบนี้ลิเวอร์พูลก็นำจ่าฝูงกันยาวๆเลยครับพี่น้องโอ้โหไปห้าสิบสามคะแนนแล้วก็ยังทิ้งอาร์เซนอลอันดับสองที่มีสี่สิบเจ็ดอยู่หกแต้มนะ นอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ไปสะดุดแพ้ซะแล้วมีสี่สิบสี่แมนซิตี้ชนะขึ้นมาเป็นสี่สิบเอ็ดเท่ากับนิวคาสเซิลที่ชนะเช่นกันส่วนเชลซีแพ้ไปก็ยังมีแค่สี่สิบ เอาละคืนนี้ถึงคิวแมนยูแล้วตีสอง ไปเยือนฟูแล่มด้วย สภาพทีมสภาพการแข่งขันไม่รู้จะเป็นยังไงก็ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไปนะเด็กผีแล้วก็เตะดึกจริงๆกูอยากเตะหัวค่ำเหมือนเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขามั่งเนี่ยเออเอาคิดเห็นยังไงกับจังหวะที่พี่อ้นเอามาเล่าสู่กันฟังก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยดูจบแล้วอย่าลืมฝากกดติดตามแฟนผีไร้ขนในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ